สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ขึ้นรถทัวร์แล้ว จะไปกรุงเทพ <laughs> นั่ง นั่งแถวที่เจ็ด เจ็ด เอ เจ็ด เอ ปกติ ปกติจะจองนั่ง สี่ เอ ข้างนอกแดดร้อนมากเลย <laughs> เดี๋ยวรถก็ออก รถออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง รถออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง บอกพ่อกับแม่ว่าจะไปแบบไปสองวัน <laughs> ไปกรุงเทพสองวันแล้วก็กลับ รีบไปรีบกลับ เป็นห่วงพ่อกับแม่ ตอนนี้พี่สาวคนโตกับหลานดูแลอยู่ <laughs> ไปลงหมอชิด จากขนส่งลำปางไปลงหมอชิด อืม ตรงข้างๆยังไม่มีคนมานั่ง แต่ถ้าไม่มีคนมานั่งก็นั่งคนเดียว <laughs> เอากระเป๋ามาสองใบ ส่วนมากก็จะเป็นเสบียง ของกิน <laughs> เอาของกินไปฝากน้องเฟิร์น <laughs> บ้าน บ้านอยู่กรุงเทพ แต่ว่ามา มาดูแลพ่อกับแม่ มาดูแลพ่อกับแม่ที่ลำปาง เดี๋ยวรถก็ออกแล้ว ออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วมั้ง <laughs> ข้างนอกแดดร้อนมากเลยเนี่ย ต้องเอาผ้าม่านปิดไว้ ดิ แดดจ้าเลย เห็นไหม เห็นแดดปะ แดดจ้ เลย <laughs> บายเดินทางปลอดภัยจ้า